เราขึ้นบันไดเลื่อนมาบริเวณชั้นสองของอาคารผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลานจ์หรือห้องรับรองของสายการบิน ชื่อ Al Fursan Lounge นะคะ เช็คอินเดินเข้ามาภายในเลานจ์นะคะ ค่ะ Al Fursan Lounge ห้องรับรองอันฟัวซาน ของสายการบินซาอุเดียนะคะ ที่สนามบินเจดดาห์ประเทศ Saudi Arabia ค่ะ มองไปตรงฝ้าเพดานตรงหลังคาตรงเนี้ยเขาก็ประดับประดาตกแต่ง ทำให้มีสีสันนะคะ ดูฝั่งนี้เช่นเดียวกัน ดูมีสีสันค่ะ แล้วก็เขาก็จะแยกเป็นห้องๆนะคะ อันนี้ female smoking room นะคะ อันนั้น male smoking room คือห้องสูบบุหรี่ผู้ชายผู้หญิงเขาแยกกันนะคะ ดูฝั่งด้านนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่เราเดินเข้ามา เขาก็มีป้ายเขียนบอกชัดเจนนะคะ ว่าไปห้องอะไรบ้าง เดินเข้ามาข้างในนะคะ ตรงนี้ เป็นร้านขายของ ห้องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ด้านในดูค่ะ มีต้นมะกอกต้นใหญ่เลย อยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มีที่นั่ง เลือกนั่งได้ตามสบายนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ โอ้ดูตรงนี้ป้ายโฆษณาป้ายใหญ่เลย นะคะ ไปค่ะ เดินเข้าไปเรื่อยๆ ไปหาที่นั่งกันค่ะ เดินมาตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เครื่องดื่มนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ น้ำร้อนแล้วก็ชากาแฟ ดูเขาเตรียมไว้ มีชาชนิดต่างๆ มีถ้วยชาถ้วยกาแฟ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่ออินทผลัม แห้งอะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย เป็นเครื่องดื่มร้อน อ๋อ เป็นซาอุดี coffee เนี่ยเป็นกาแฟ ซาอุเดียนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าค่ะ ฝั่งโน้นด้านในก็เป็นที่ให้นั่ง เยอะเลยค่ะ เลานจ์หรือห้องรับรองนี้กว้างมากใหญ่มากนะคะ เดินมาตรงนี้ดูเคาน์เตอร์นี้นะคะ เขาจัดอะไรไว้นี่ อ๋อมีพิซซ่า มี มีพิซซ่าร้อนๆเลย แล้วก็ขนมปัง เนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นขนมปังนะคะ ขนมปังซาอุ อันนี้ก็ขนมปังนะคะ นี่เช่นเดียวกัน เลือกรับประทานได้เลยใครอยากปิ้งร้อนๆก็มีเตาปิ้งอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เอาดูฝั่งนี้นะคะ เคาน์เตอร์นี้ เป็นเครื่องดื่ม เป็นน้ำผลไม้นะคะ ก็จัดเตรียมแก้วไว้ อันนี้เป็นน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย น้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีแอปเปิล ในถ้วยจานแล้วก็วางไว้ ประมาณอย่างเงี้ย เลือกดื่มเอานะคะ ดูเคาน์เตอร์นี้อู้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวตั้งเรียงรายเต็มไปหมดเลย เลือกรับประทานไม่ถูกเลย จะทานอะไรดี มาดูค่ะ อันนี้ ไม่รู้จักชื่อนะคะ เอาให้ภาพบรรยายแล้วกัน ใครรู้จักว่าอาหารชนิดต่างๆเหล่านี้ชื่ออะไรบ้างเขียนคอมเมนต์มานะคะ นะคะ ดูหม้อถัดมา อาหารเหล่านี้ร้อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นซุป ซุปฟักทองนะคะ อันนี้เป็นซุปฟักทอง หม้อนี้เป็นอะไรคะ เป็นผักชนิดต่างๆ นะคะ เอาหม้อถัดมาค่ะ ดูนะคะ เป็นอะไรเนาะนี่เป็นไก่หรือเปล่าคะ แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ ดูหม้อนี้ค่ะ หม้อนี้เป็นข้าว อ๋อ ข้าว ไม่รู้ข้าวเขา ทำใส่อะไรดูเหมือนมีเนื้อนะคะ เนื้อแพะเนื้อแกะหรือเปล่าคะ ดูหม้อนี้ เป็นข้าวสวยบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ดูนะคะ เขาบอกว่าข้าว บาสมาติอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เอามาดูฝั่งนี้เป็นอะไรคะ ฮัลโหล ดูหม้อนี้นะคะ เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นสลัดต่างๆหรือเปล่าคะ ถัดมาค่ะ อุ้ยอันนี้มีเหมือนเป็นเส้นสปาเกตตี้ เลยค่ะ สงสัยต้องทำร้อนๆเลย ตรงนี้ เอนะคะ มีซอสด้วย ไปดูฝั่งโน้น เป็นไข่ สถานีไข่ ก็ทำให้ร้อนๆเลยค่ะ ใครอยากทานอะไรก็สั่งได้นะคะ เอออันนี้เป็นสลัด โอ้เยอะแยะให้เลือกสรรค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย ถัดมาตรงนี้เป็นผลไม้สดนะคะ หม้อนี้เป็นอะไรเนาะนี่ยังไม่เติมค่ะ อันนี้เป็นชีสแล้วก็เป็นแซนด์วิชนะคะ น่าทานมาก เนี่ยดูอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูเครื่องดื่มเย็นในตู้นี้นะคะ มีพวก soft drink พวกน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำผลไม้ เลือกดื่มเอา ใครอยากดื่มอะไรนะคะ โอ้มีเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรจริงๆค่ะ เดินมาด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีตารางเวลาของเที่ยวบิน เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ่อห้องเด็กเล่นหรือเปล่าเนี่ย นะคะใครมีลูกเล็กเด็กแดงก็ ให้เข้ามาเล่นในห้องนี้ได้ มีทีวีให้ดูด้วย มีของเล่นนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นที่นั่งเยอะแยะ เคาน์เตอร์ตรงนั้นก็เป็นเครื่องดื่ม พวกน้ำหวานต่างๆ สั่งได้นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศภายในเลานจ์หรือห้องรับรอง Al Fursan ของสายการบินซาอุเดีย สนามบินเจดดาห์ประเทศ Saudi Arabia ค่ะ